เก้าอี้รุ่นท็อปนะคะของ เอ เอ็กซ์ นะคะดีไซน์จึ้งอ่ะ เหมือนยานอวกาศแบบหรูๆอ่ะ ที่นั่งอ่ะ หรือไม่ก็เหมือนเบาะแบบ business class บนเครื่องบินอ่ะ เราซื้อนวัตกรรมค่ะ จะมีปุ่มเปิดตรงนี้สวยมาก เธอดูดิ เป็นแบบ luxu เห็นปะเป็นแบบเนี่ย rose gold นิดนึง เขาก็จะสามารถควบคุมจากรีโมทได้ด้วยนะคะคือใหม่จริงยังไม่แกะเลยเธอเอาจริงว่าสวยตั้งแต่รีโมทเลยอ่ะเขาจะมีโทนสีที่มัน match กับตัวเก้าอี้ด้วย มันจะมีโหมดให้เลือกนะคะ ตั้งแต่โหมด auto manual ใดๆนะคะอุ๊ยมีความร้อนได้ด้วยบวันหนาวอะไรอย่างเงี้ยเก้าอี้ตัวนี้มันก็จะแบบเพิ่มความอุ่นเข้ามาได้ เราจะไปโหมดแบบ auto ละกันฮะใน auto ก็ยังมีอีกว่าเราอยากเป็นแบบไหน
พักผ่อน โยคะ นวดไทย นวดจีน เฮ้ย Ancient Boss Lady Senior
เยอะมาก มีหมวดคอและไหล่งั้นเอาหมวด Lady Boy เอางี้เราเอาหมวด extension แปลว่าอะไรอ่ะ ใครรู้บ้างพิมพ์เข้ามาบอกหน่อย
สุดขีด
เหรอ
สุดขีดไปเลย
หมวดสุดขีดอุ๊ย จอจอเลยรถอ่ะเขาแบบนวัตกรรม เฮ้ยเฮ้ยเอ็นแล้วเอ็นแล้วคุณแม่ อ๋อ มันนวดเท้าก่อน ในในเนี้ยมันมีลูกกลิ้งอ่ะ
เดิบเดิบหรอ
เออมันมีลูกกลิ้งกึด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 เฮ้ยสบายอะเราจะบอกว่าตรงเนี้ยเขามีลำโพงด้วยนะคะ ก็คือเราสามารถต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้ แล้วก็เปิดฟังเพลงเหมือนกรอกอยู่ตรงหูอะไรแบบเนี้ยไปเลย
เฮ้ย